ที่ผมใส่มื้อนี้ เลยเสียบมาให้เพิ่นแต่งให้ใหม่นะครับ แล้วก็มีการเอาของเก่านะครับ มาแต่งฟันใหม่เพราะว่าผมไปใส่แล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมันก็คมมันเริ่มเบาลงแล้วล่ะนะครับ มันเริ่มตัดหญ้าแล้วมันมันหยองๆแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าสิเอามาให้เพิ่นอ่าแต่งฟันให้ใหม่นะครับ แต่งแขวให้ใหม่ การเอาคมนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าเอาคมนะครับเฮ็ดแบบใดจั่งสิใช้ได้โดนนะครับ พี่น้องครับ หลายๆคนเพิ่นสิไปเฮ็ดแบบ แบบเริ่มๆบ้านเราเอิ้นเริ่มเนาะ
อืม
เออแบบเริ่มๆนะครับ แบบนั้นมันคมมันเบิดไวนะครับ
ครับ
เราสิเฮ็ดแบบ
เฮาก็เอียงประมาณนี้แหละครับ
อืม สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาอีกได้เลื่อยมาอีกครับพี่น้องครับนี่ใบใบตัดหญ้าแหละครับ แต่ว่าเป็นใบเลื่อยวงเดือนนะครับเด้อที่ผมใส่มื้อนี้ เลยเสียบมาให้เพิ่นแต่งให้ใหม่นะครับ แล้วก็มีการเอาของเก่านะครับ มาแต่งฟันใหม่เพราะว่าผมไปใส่แล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมันก็คมมันเริ่มเบาลงแล้วล่ะนะครับ มันเริ่มตัดหญ้าแล้วมันมันหยองๆแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าสิเอามาให้เพิ่นอ่าแต่งฟันให้ใหม่นะครับ แต่งแขวให้ใหม่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาให้เพิ่นแต่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าคลิปวังหันนั่นหลายๆคนไปเฮ็ดตามแล้ว เพิ่นว่ามันก่อนะครับ เพิ่นว่าตัดหญ้าสั้นบ่ดีแน่จั่งซี้นะครับ เดี๋ยวผมเลยผมก็เลย สิให้เพิ่นเฮ็ดอย่างละเอียดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้เราได้เบิ่งกันแน่นอนเดี๋ยวเราเริ่มต้นเนาะ
ครับผม
เริ่มต้นเด้อครับเด้อ
ครับ ขั้นตอน
ครับพี่น้องครับขั้นตอนแรก
เฮาก็สิมา ติ๊กว่าเฮาสิเอาฟันใดไว้เด้อครับ
ครับผม
อ่าเฮาก็ เอาจงไว้แปดคือเก่าล่ะครับ หนึ่งสอง
อืม
เฮาก็ติ๊กมา มันก็สิลงโตพอดีล่ะครับ
ลงโตเนาะ
แม่นครับ
นะครับ
ลงโต วันนี้ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ต้อง
ได้
มาตัดหมู่นี้ออกเด้อครับนี่ตัดออก ตัดออกเลยครับ
อืม ครับ
เฮาก็ไล่ตัดออก ตัดออก เดี๋ยวผมตัดแล้วเดี๋ยวผมสิมา อ่าสอนวิธีการแต่งหม่องนี้มันครับ
จริงๆเขาต้องเขาต้องมีการแต่งก่อนนะครับมีการมีการแต่งนะ
แม่นครับแม่นแม่น คือตัดตัดให้มันแบบอันนี้ครับคือเอาไว้แบบมันสิมันสิกอนะครับ
อืม อ๋อ มันสิก่อมันสิกระเด็น
แม่นแม่นครับเพราะว่าคลิปที่แล้วคือบอกบ่ละเอียดไปครับ
มันสิกระเด็นนะครับเด้อ อ๋อ
ครับผม
คลิปนี้เรามาบอกละเอียดกว่าเก่า
แม่นครับ
ครับผม อ่ะ
อ่า อ่า
โอเคครับ อันนี้คือได้รูปร่างแบบนี้นะครับ พี่น้องครับตัดออกมาแล้วนะครับ
แม่นครับ
ก็จะได้รูปร่างแบบนี้ครับพี่น้องครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเราสิมาแต่งคมนะครับ พี่น้องครับ แต่งคมนะครับแล้วก็เราสิเอาส่วนใดออกแน่ครับเสี่ย
อ่า นี่นะครับ เดี๋ยว คือ นี่เลยครับ ตัดออกเลยครับหมองสีมัน
อืมมองเป็นจะง่อยเนาะ
แมนครับ ตัดให้มันตรงครับ นี่ตัดให้มันตรง
ครับจะง่อยเนี่ยเราเสียวออกนะครับพี่น้องครับ
ตัด แมนครับแต่งให้มันตรงมาเลยครับ
แต่งให้มันมันมันตรงนะครับ
แมนครับ เพราะว่ามันจังสิบ่กอนะครับถ้ามันเป็นโค้งๆจังซี่มันสิกอครับ
อืม มันสิกอเนาะ
แมนครับ
มันยังกออยู่
แมนมันมันสิกอเพราะว่าคลิปหนึ่งหันบ่ได้บอกพี่น้องว่าให้ตัดให้มันตรงครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดแล้วนะครับ พี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
นี่ได้รูปร่างแบบนี้นะครับพี่
แม่นครับนี่คันเฮาบ่ทันตัดมันก็สิ เป็นโค้งๆจังซี่ครับ
นี่นะครับ อ่า ตอนนี้คือบ่ทันได้ตัดนะครับแต่ตอนนี้ใกล้สิตัดแล้วนะครับ
แม่นครับอันนี้ อันนี้คือเฮาตัดแล้วมันก็สิประมาณจังซี่ครับ
อืมบัดนี้ขั้นตอนต่อไปคือการเอาคม
แม่นครับการเอาคม
นะครับ นี่นะครับ การเอาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่า เอาคมนะครับเฮ็ดแบบใดจั่งสิใช้ได้โดนนะครับ พี่น้องครับ หลายๆคนเพิ่นสิไปเฮ็ดแบบ แบบเริ่มๆบ้านเราเอิ้นเริ่มเนาะ
อืม
เออแบบเริ่มๆนะครับ แบบนั้นมันคมมันเบิดไวนะครับ
ครับ
เราสิเฮ็ดแบบ
เฮาก็เอียงประมาณนี้แหละครับ ใบมันใหม่อยู่ครับ
พี่น้องครับ เอาคมแล้วนะครับ
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
ฮ้อนเด้อครับเด้อเพิ่นนะ นี่นะครับ พี่น้อง เขาสิเฮ็ดประมาณซ้ำนี้นะครับคมแล้วก็ อ่าครับถ้าเป็นคมแบบนี้นะครับสิใช้ได้โดนนะครับ พี่น้องครับการเฮาแต่งคมแบบนี้นะครับ เพราะว่า อ่า เพราะว่ามันมันบ่เบิดง่ายนะครับ พี่น้องครับ มันบ่เบิดง่ายนะครับ มันเฮ็ดให้อายุการใช้งานงานนะครับ ของแต่ละฟันนี่มันมันใช้ได้โดนนะครับ พี่น้องครับ นี่คือการ เอาคมนะครับคันบ่มีหินเจียนะครับเฮาก็ใส่ตะไบนะครับเด้อใส่ตะไบรับเอา ครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับ modify นะครับ จาก จากแบบเก่าๆนะครับ ให้เป็นฟัน อ่าแปดสี่นะครับพ่อพี่น้องครับให้เป็นฟันแปดนะครับ พี่น้อง อันนี้คือ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเอาสิ สิแต่งให้เบิ่งนะครับ แต่งจากตัวเก่าๆที่เฮาเฮ็ดมื้อนั้นนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้เบิดคมแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าอยากย้องแน่แล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปเด้อพี่น้องนี่ ตัวที่เฮาเฮ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ อ่าเป็น ใบตัดเลื่อยวงเดือนคือกันนะครับ พี่น้อง ใบตัดเลื่อยวงเดือนนะครับเหล็กเพิ่นสิดีกว่าแบบทั่วไป เหล็ก จากคำแนะนำนะครับ พี่น้องผมก็เลยได้ใส่ จริงๆเรามื้อนี้ตั้งใจสิใส่ตะไบให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่ามันหาบ่เห็นนะครับ
เมียนของแล้วหาบ่เห็น
เมียนแล้วก็หาบ่เห็นนะครับ ก็เลยเป็น เป็นหินเจียนะครับ คือเก่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิเจียให้เบิ่งนะครับ เจียจังใดจัง
เสียบ่ยากครับ
จังสิใส่ได้โดนนะครับ
แม่นครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับนี่คือการรับโคมครับโดยใช้หินเจียครับพี่น้องครับ แล้วก็สิตัดดีคือเก่าเพิ่นว่า
บ่ต้องไปเจียหลายครับ
บ่ต้องเจียหลายนะครับเด้อ
ลูบเทื่อสองเทื่อแล้วก็พอครับ
อืมนี่นะครับเพราะว่าคันเจียหลายมันเบิดหลายครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาสิใส่งานได้บ่โดนครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิไปลองไปตัดนะครับหญ้าสั้นมีปัญหาบ่
มื้อนี้ อ่าหญ้าสั้นก็สิลองให้เบิ่งหญ้ายาวก็สิลองให้เบิ่งครับ
อ่า หญ้ายาวก็สิลองให้เบิ่งนะครับพี่น้อง
เพื่อพี่น้องได้นำไปใช้นำกันครับผม
ครับผมไปครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาแต่งคมมาแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ อ่าเฮาแต่งคมมาแล้ว นี่นี่เรากล้องมาเบิ่งคมอันนี้ก่อน นี่ครับพี่น้องครับนี่คือการการแต่งมานะครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาใส่งานเนาะ นะครับมันก็จะเศร้าคมครับพี่น้องก็จะไป ไปแต่งใหม่เด้อครับเด้อแต่งมานี่ นี่คือคือการแต่งคมมาใหม่นี่ครับ เพิ่นแต่งแต่งให้กับเสี่ยอูดนะครับพี่น้องครับบัดนี้เฮาสิมาตัดหญ้าครับพี่น้องครับเฮ็ดจังไดเฮาจังสิ ตัดหญ้าได้โดนนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิบอกเคล็ดลับนิดนึงนะครับ เคล็ดลับในการตัดหญ้าเด้อครับเด้อพี่น้อง หญ้าที่เฮาตัดนี่นะครับพี่น้องเฮาเฮาสิบ่บ่ตัดให้ให้จำพื้นนะครับเฮาสิเหลือไว้ประมาณนิ้วนึงครับพี่น้องครับเพราะว่าพี่น้องครับบัดนี้คันเฮาตัดจำพื้นนะครับมันสิเกิดผลเสียหลายหลายอย่างนะครับพี่น้องครับอ่าผลเสียอย่างแรกก็คือ หนึ่งล่ะนะครับก็คือหญ้าเฮามันเกิดสานะครับเพราะว่าเฮาตัดต่ำเกินไปนะครับแล้วบางเทื่อเฮาก็ อ่าใบตัดของเฮาเนี่ยก็ช้อนใส่ขี้ดินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดให้ใบตัดของเฮานั่นอายุการใช้งานมันน้อยคมมันลบเร็วนะครับ ก็คือจริงๆแล้วนะครับการตัดหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องต้องพ่อแม่พี่น้องต้องตัดไว้ประมาณสัก นิ้วนึงนะครับเอาประมาณซ้ำนี่นะครับให้ให้เหลือไว้นะครับ บ่ให้ตัดก็คือผมแนะนำนี่คือบ่ให้ตัดเพียงขี้ดินนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หญ้าเฮามันเกิดสานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมสิ ตัดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่าอ่าใบตัดคันเทพนะครับสามารถ สามารถตัดอ่า ตัดหญ้าสั้นได้บ่นะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่เฮาตัดอยู่กับหญ้าในเนาะครับซึ่งมันเป็นหญ้าที่ยาวมากๆเลยนะครับแต่ว่าหญ้ามื้อนี้นะครับเฮาสิไปตัดเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับพี่น้องครับหญ้าธรรมชาติมีทั้งมีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยนะครับว่าหลายๆคนมองว่ามันสิกระเด็นนะครับมื้อนี้นะครับผมสิมาตัดให้เบิ่งนะครับว่ามันสิกระเด็นอีหลีบ่นะครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ เข้ามาถ่ายเข้ามา เข้ามาถ่ายใกล้ๆ คืออยากปล่อยยาวเลย ลองเบิ่งแล้วนะครับตัดหญ้าดีครับพี่น้องครับเพราะว่าเขารับคมใหม่นะครับเดี๋ยวเสียเบิ่งนะครับพี่น้อง อ่าระหว่างที่ คันบกเข่านะครับ ใบตัดเฮาบกเข่านี่หญ้ามันสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับ นี่นี่นี่นะครับพี่น้องครับให้เบิ่งตัวนี้เด้อ ตัวนี้นี่แสดงว่า หญ้าแสดงว่าใบตัดบ่เข่านะครับพี่น้องครับเบิ่งห้อยกินนะครับ คือห้อยคมบ่มีนะครับแบบนี้มันสิเฮ็ดให้ หญ้าบอบช้ำแล้วก็เปลืองน้ำมันนะครับพี่น้อง หญ้านี่บอบช้ำนะครับ มันแตกแบบนี้นะครับ กสิมาเบิ่งตัวตัวนี้นะครับพี่น้องครับตัวที่เขาตัดใหม่ๆนี่นะครับสิได้เห็นความแตกต่างนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ คือ พอตัดกับสิตัดไปเลยนะครับพี่น้อง ความแตกต่างมันสิ มันก็คือ อ่าใบตัดของเฮานะครับใบตัดเทปของเฮานี่มันสิซอยให้ อ่า คือเฮาเฮารับมาใหม่พร้อมแล้วครับพี่น้องครับแล้วก็การตัดนี่คือวางหันคือผมแนะนำไปนะครับเฮาบ่ได้ตัด ให้จูขี้ดินนะครับพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งล่ะคือให้หญ้าเฮาเกิดไว้สองก็คือให้ใบตัดเฮานะครับ ใบตัดเฮานี่บ่ถือกับดินนะครับคันเป็นแบบแบบนี้นะครับพี่น้องก็คือ ก็คือตัดตัดจำเกินไปนะครับ มองนี้นะครับตัดจำเกินไปนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ใบตัดเฮาไปสุยกับขี้ดินนะครับขี้ดินก็คือกระดาษทรายนะครับ มันสิเฮ็ดให้ใบตัดเฮานั้น อ่าบ่คมนะครับคือลบคมง่ายนะครับพี่น้องครับนี่คืออ่า สิได้เห็นว่านี่มันเป็นหยองๆแบบนี้นะครับแล้วก็ร่องรอยการตัดนะครับจริงๆหญ้าล้มหญ้าหยังนี่เฮาก็ควรจะยกนะครับยกขึ้นนะครับเพื่อสิบ่ให้อ่าใบตัดเฮาไปถือกับขี้ดินนะครับเพื่อป้องกันนะครับป้องกันบ่ให้เพิ่นลบคมง่ายนะครับเฮ็ดให้เฮาตัดใส่งานได้โดนนะครับแล้วก็ อ่า แล้วก็การตัดหญ้านะครับ พี่น้องครับเฮาก็ควรสิสิระมัดระวังนะครับ อ่าครับพี่น้องครับใบตัดหญ้า นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับแล้วก็มาทดลองให้เบิ่งนะครับ นี่จะได้เห็นว่า ผมเป็นอย่างหลายๆคนเพิ่นสิว่าเอ๊ะบารุษคือบ่ใส่ตัวปัดนะครับ คือผมบ่ได้ใส่ใส่ตัวปัดนะครับ เพราะว่าหญ้าที่ที่ผมตัดนี่คือมันพอดีนะครับ คันเฮามีเทคนิคการตัดนะครับเฮาก็สิบ่ได้จำเป็นมาต้องมาใส่ใบปัดนะครับ พี่น้องครับ นี่ สิได้เห็นว่า จริงๆแล้วผมแปลงหญ้าตัวนี้นะครับ ผมมาซื้อเพิ่นนะครับ ผมซื้อไว้หาหาล็อกนะครับนี่หาล็อกจะได้เห็นว่านี่นะครับ ห้อยการตัดนี่ มันสิแตกต่างกันนะครับ กับ กับล็อกนี่นะครับล็อกที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้ นี่นะครับ อันนี้คือห้อยการตัด มันสิ คือใบตัดเฮามันสิ มันสิตัดง่ายนะครับ พี่น้องครับ มันสิตัดง่ายมันสิบ่กินหลายคมนะครับมันสิบ่กินหลายคม พี่น้องก็ลองเอาไป เฮ็ดเบิ่งนะครับเฮ็ดเอาเอาลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เด้อว่าสิได้ผลดีบ่นะครับ ใบตัดที่บ่าวรุดแนะนำนะครับ หรือว่าคันพ่อแม่พี่น้องบ่อยากดัดแปลงนะครับ จริงๆแล้วเพิ่นก็มีนะครับ พี่น้องครับใบตัด แปดแขวนะครับ แปดฟันนะครับคันบ่มีนะครับคันได้ซื้อมาคือบารุซื้อนี่มันจะเป็นแบบใบตัดสี่สิบนะครับสี่สิบแขวนะครับเฮาก็มาดัดแปลงเอาเอาตัวเก่ามาเฮ็ดเบิ่งก่อนก็ได้ครับพี่น้องก็สามารถของบารุดบารุดก็เฮ็ดเอาตัวเก่ามาเฮ็ดคือกันนะครับก็ใช้งานได้ดีครับพี่น้องครับกับประทับใจนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิหอบหญ้านะครับไปเก็บไว้ให้งัวนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ